สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Prommin D.I.Y อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาให้ พวกพี่ๆน้องๆเล่นกันนะครับ วันนี้ ผมจะมาแจกมอเตอร์นะครับ ฉลองครบ ห้าร้อย ผู้ติดตามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันติดตามจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าถึง หนึ่งพัน ซับอาจจะมีอะไรที่เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ อันนี้ นี่เป็นมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นของมือสองแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ตัวใหญ่สุดแล้ว ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมหาของมือหนึ่งไม่ได้จริงๆนะครับ สามแปดศูนย์นะครับ ได้แต่ตัวพวกนี้นะครับ มือหนึ่งนี่นะครับ ผมก็หาได้แค่นี้นะครับ นี่ครับ สองแปดศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน หนึ่งสี่ศูนย์มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มา เข้า วันนี้ มา เดี๋ยวผมลองเทสให้ดูเลยดีกว่า ว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ กฎกติการอชมกันนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ มีแน่นอนนะครับ กฎกติกา อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ มา ผมเทสตัวใหญ่ให้ดูก่อนเลย นะครับ ท้ายคลิปนะครับ กฎกติกา มานะครับ อันนี้นี่มอเตอร์ สามแปดศูนย์นะครับ ที่ผมใช้ทำเครื่องสูบน้ำท่อหกหุนนะครับ ที่น้ำแรงๆนั่นนะครับ ไม่มีลูกปืนนะครับ ตัวนั้น มาเดี๋ยวผมเทสให้ดู นี่นะครับ ผมจะเอาเทปนะครับ ติดที่ปลายมันนะครับ ไม่มีกรรไกรนะครับ เลยต้องใช้คัตเตอร์ จะเสียวๆหน่อย นี่ เอา ใหญ่ๆเลย นี่ครับ มาลองดูที่ สี่จุดห้า โวลต์กันเลยนะครับ นี่นะครับ สี่จุดห้า โวลต์นะครับ ก็มองไม่ทันแล้วนะครับ สี่จุดห้า โวลต์ มา เดี๋ยวผม ไม่ต้องวัดหรอกนะครับ นี่ สี่จุดห้า โวลต์ หก โวลต์นะครับ หก โวลต์ เจ็ดจุดห้า นะครับ อันนี้ เจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้คือ เก้า โวลต์นะครับ อันนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ จะได้ยินหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็แรงมากนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับ แรงกว่าไอตัวที่ผมใช้ทำเครื่องสูบน้ำอีกไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะอันนั้นเป็นของร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้รถบังคับเลย ไม่ต้องห่วงแรงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ โอเค ต่อมามาดูตัวเล็กกันบ้างนะครับ ผมก็ได้บัตรกีสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมจะมาต่อสายกันก่อนนะครับ นี่นะ ผมก็ได้ต่อสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มา ลองเปิดดูกัน อันนี้ สี่จุดห้า โวลต์นะครับ หกโวลต์นะครับ อันนี้หกโวลต์ เจ็ดจุดห้า นะครับ เก้าโวลต์นะครับ สิบสอง นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ แรงดันอยู่ที่ หกโวลต์นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ ไม่ควรอัดถึง สิบสอง แบบอัดแค่นะครับ ไม่ควรนะครับ แต่ถ้าแวบๆได้อยู่นะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ ประมาณ สามสิบ วิอัดถึง สิบสอง ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเล่นปกติก็ใช้แค่หกก็พอแล้วนะครับ นี่นะครับ หก หกโวลต์นะครับ ก็พอแล้วนะครับ ไม่ควรอัดถึง สิบสอง นะครับ เพราะเป็นมอเตอร์แรงดันต่ำนะครับ ตัวนี้ ก็รอบสูงนะครับ ตัวนี้ มา ต่อมามาดูตัวนี้บ้าง นี่นะครับ ต่อไปตัวนี้รหัส สองแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ หนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งสี่ศูนย์ หรือ หนึ่งแปดศูนย์ ก็ไม่รู้ อันนี้ สามแปดศูนย์ นะครับ ก็ตัวนี้อัด เจ็ดจุดห้า ได้นะครับ แต่ไม่ควรเป็นแบตเครื่องบินนะครับ ถ้าใช้เป็น switching ก็ประมาณประมาณไหน นู่นนะครับ ประมาณตัวนู้นนะครับ ก็อัดได้นะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ แต่ตัวนี้ถ้าหกก็โอเคเลยนะครับ สิบสอง ก็อัดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สิบสอง อัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ลองดูกัน ผมแนะนำนะ เป็น switching นะครับ จะแรงนะครับ ใช้เป็นถ่านพวกถ่านอะไรพวกนี้นะครับ จ่ายไฟได้น้อยครับ แต่ถ้าเป็นถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์ก็ได้นะครับ โอเคเลยนี่ ตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ แต่ถ้าเป็นแบตลิโพนะครับ นี่แบตลิโพตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ลองหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ถ้าไม่ได้รางวัลนี้นะครับ แบตลิโพก็ก้อนหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ นี่ เก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มาลองดูที่ สี่ โวลต์กันเลย นี่นะครับ หก โวลต์นะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ เก้า โวลต์นะครับ สิบสอง นะครับ อันนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ โอ้โห แช่ได้เลยนะครับ อันนี้ โอเคครับ เก้า นะครับ เก้า โวลต์ก็พอดีนะครับ กำลังโอเคนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับการ test มอเตอร์ในครั้งนี้นะครับ มา เรามาพูดถึงเรื่องกฎกติกาการรับรางวัลกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ้าว ผมจะแจกให้คนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ คนที่คอมเมนต์ในช่องผมนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเขาจะคอมเมนต์เยอะที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะให้คนนั้นเลยนะครับ อ้าว ก็ผมก็จำชื่อช่องไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ว่าคนนี้นะครับ แล้วนะครับ สำหรับกติกา ให้ถามว่า ผมอายุเท่าไหร่นะครับ ใครตอบถูกผมก็จะให้นะครับผมอายุเท่าไหร่นะครับ นี่ เรียงตามลำดับเลย นี่รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สองครับ นะครับก็ มาเลยนะครับ คนที่ตอบถูกนะครับ ผมจะเขียนใต้คอมเมนต์นะครับว่าถูกนะครับใครมาเป็นคนแรกคนที่สองก็เรียงตามลำดับนะครับ ก็ผมก็จะบอกว่าถูกนะครับถูกถูกนะครับแล้วก็ ให้ส่งที่ติดต่อนะครับ เป็นให้เป็น Facebook ก็ได้นะครับ ให้ชื่อ Facebook มานะครับเดี๋ยวผมจะไปขอที่ติด ที่อยู่ที่อะไรในนั้นนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผม บอกนะว่าเป็นคนไหนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อมาให้ นะครับก็ ให้ส่ง ที่อยู่อะไรพวกนี้มาเลยนะครับอ๋อไม่ใช่ที่อยู่เลยครับเอาเป็น Facebook ดีกว่าครับเดี๋ยวผมแอดไปนะครับว่าอ้าว ผมจะ อย่างนี้นะจะส่งไปให้บ้านเลขที่นู้นบ้านเลขที่นี้นะครับสำหรับตัวนี้สามตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรางวัลนะครับคนนี้สำหรับคนที่คอมเมนต์ในช่องผมเยอะที่สุดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมก็ อันนี้ก็รางวัลที่หนึ่งคนตอบได้คนแรกคนตอบได้คนที่สองนะครับอายุผมอายุเท่าไหร่นะครับจำกันไม่ผิดแล้วนะครับเดี๋ยว วันจันทร์นะครับผมจะมา เฉลยผู้โชคดีกันนะครับช่วงตอนเย็นนะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณ ทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชมผม ตลอดนะครับก็ ไม่มีทุกคนก็จะไม่มีผมในวันนี้นะครับ ก็ ผมต้องขอบคุณจริงๆเลยครับผมก็ อยากทำ YouTube นานแล้วเนาะผมมีหลายช่องอยู่แหละนะครับ แต่ช่องก็ช่องเก่าๆแล้วผมทำไว้นานแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะครับถ้าคนไหนไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะครับไม่ใช่ไม่ได้แล้วเลิกติดตามนะครับก็ รอไว้เลยนะครับ หนึ่งพัน ซับนะครับมีเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับนี่นะครับ หนึ่งพัน ซับรอเลย ถึงว่ามันอาจจะไม่เป็นมูลค่าที่มากไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้เล่นได้ลองกันนะครับ นี่ มันก็ไม่ได้อาจจะเยอะแยะอะไรมากหรอกนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ เดี๋ยวค่าจัดส่งค่ากล่องค่าแพ็คของอะไรผมออกให้เองหมดเลยนะครับไปถึงที่บ้านคือส่งเหมือนไปรษณีย์ส่งของแต่ไม่ได้จ่ายเงินแค่นั้นเองนะครับส่งแค่นี้ ไม่มีอะไรเลยนะครับส่งก็แค่เซ็นรับแค่นั้นนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว ถ้าเราจบ เราจะหมดสิทธิ์การตอบคำถาม ในวันจันทร์นะครับ ตัวนี้หมดสิทธิ์การตอบคำถามในวันจันทร์ นะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ